เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานย้อนอดีต 119 ปี ตลาดเจ็ดเสมียนภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น ที่ห้องประชุมหลวงยกกระบะชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมเตรียมงานการจัดงานย้อนอดีต 119 ปี ตลาดเจ็ดเสมียน พร้อมด้วยนายคันลองยุทธชัย ปลัดจังหวัดราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะผู้เกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง เนื่องด้วยจังหวัดราชบุรีได้กำหนดจัดงานย้อนอดีต 119 ปี ตลาดเจ็ดเสมียน โดยมอบหมายให้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรี เป็นผู้ดำเนินงาน โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน 2554 ที่บริเวณตลาดริมน้ำแม่กลอง ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม โดยจะมีการแสดงในรูปแบบต่างๆ การละเล่นอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนเจ็ดเสมียนให้ดำรงอยู่สืบไป และเพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของชุมชนเจ็ดเสมียนให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเพิ่มขึ้นสำหรับกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วยการจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จากทุกภูมิภาค เลือกซื้ออาหารอร่อยจากอำเภอโพธาราม อาหารพื้นเมืองเจ็ดเสมียนและราชบุรี ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม บ้านเจ็ดเสมียน การแสดงแสงสีเสียงประกอบน้ำพุดนตรีและดอกไม้ไฟไพโรเทคนิค โดยเฉพาะการนำเสนอการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องอย่างคับคั่ง
จัดหาผู้รับจ้างนะครับ คือมันเป็นการต้องใช้ผู้รับจ้างนะครับ โดยได้รับผู้รับจ้างคือบริษัท
ในสถานที่จัดงานก็คือในตลาดเจ็ดเสมียนที่เราจะดำเนินการในพื้นที่นะคะ ก็มีการจัดในบูธ ของในชุมชน
ครับก็จะมีเรื่องของฉากหลังที่จะมี5-6 เมตรนะครับ จะประกอบกับตัว